อ่าสวัสดีเด็กๆที่เรียนอยู่ที่บ้านทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาต่อในบทที่ ห้า ในเรื่องของร้อยละนะคะ วันนี้เราจะทำในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดแปด ถึง ห้าจุดเก้า หน้า สามสิบ ถึงหน้า สามสิบสาม ค่ะ ในเรื่องของกำไรแล้วก็ขาดทุนนะคะ อ่ะ มาดูหน้า สามสิบ แบบฝึกหัดหน้า สามสิบ กัน ข้อแรกเขาให้บอกความหมายนะคะ ข้อหนึ่งย่อย ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรนะคะ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็บรรยายมา ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราขายขาดทุนไป ยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทตรงนี้มาจากไหน อ่ะ หนึ่งร้อย บาทมันก็มาจากตรงนี้ลูก คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ทุนก็คือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง ส่วนขาดทุนก็คือขาดทุน ยี่สิบ บาท หรือทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราขายไปเท่าไหร่ เรามีทุน หนึ่งร้อย บาท แล้วเราขาดทุน ยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าเราขายไป เอ่อ หนึ่งร้อย ลบกับ ยี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ บาท อ่า ต่อมาข้อที่สองนะคะ กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรแสดงว่าเราได้เงินมา กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราขายได้กำไร สี่สิบห้า บาท อ่ะ ขายได้กำไร สี่สิบห้า บาท หรือทุน หนึ่งร้อย บาท ขายไป ขายไป กำไรเราก็ต้องได้เพิ่มก็เป็น หนึ่งร้อย บวกกับ สี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อ่า <coughs> อ่า ขาดทุนก็คือเราก็จะได้เงินต่ำกว่าทุนของเราใช่ไหมคะ ส่วนกำไรเราก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสามค่ะ ขาดทุน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าทุน เรามีทุน หนึ่งร้อย บาท อ่ะ ขายขาดทุน ขายขาดทุน เจ็ดสิบสอง บาท หรือทุน หนึ่งร้อย บาท ขายไป อ่ะ ขายไปเท่าไหร่คะ ก็เอา หนึ่งร้อย มาลบกับ เจ็ดสิบสอง อืม เท่ากับ ยี่สิบแปด บาท อ่ะ ข้อสี่นะคะ กำไรร้อยละห้า กำไรร้อยละห้าหมายความว่าทุนหนึ่งร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไร ขายได้กำไรเท่าไหร่ก็ได้กำไรห้าบาทนะคะ หรือทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไป ถ้ากำไรก็ต้องได้เพิ่มนะคะ ก็เอาหนึ่งร้อยมาบวกกับห้า เท่ากับหนึ่งร้อยห้าบาท ใครไม่ทันก็หยุดคลิปไว้ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ขาดทุนร้อยละหกสิบเอ็ดนะคะ ขาดทุนร้อยละหกสิบเอ็ดหมายความว่า เรามีทุนหนึ่งร้อยบาท ขายขาดทุนหกสิบเอ็ดบาท หรือทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไปหนึ่งร้อยลบหกสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบเก้าบาท อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุนหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไร แปดสิบบาท หรือทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไปหนึ่งร้อยบวกแปดสิบเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่ะ อันนี้นะคะก็คือความหมายของกำไรขาดทุนนะคะ ทีนี้มาดูต่อหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ เขาให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องวงกลมที่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำหนดนะคะ ว่ามันได้กำไรหรือว่ามันขาดทุนนะคะ อ่ะ คุณครูเฉลยเลยเนาะ ข้อแรกนะคะ ซื้อมา หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายไป หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าได้กำไรนะคะ ได้กำไรเท่าไหร่เอ่ย ก็เอา หนึ่งพันหกร้อย มาลบกับ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ สี่ร้อย ข้อที่สองนะคะ ทุน สองร้อยห้าสิบ บาท ขายไป สองร้อย บาท แปลว่าขาดทุน ห้าสิบ บาท อ่ะ ข้อที่สามนะคะ ซื้อมา สามร้อยห้าสิบ บาท ขายไป ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แสดงว่าได้กำไร อ่ะ ได้กำไร สองร้อยสี่สิบ บาท ข้อที่สี่ ทุน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายไป หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ขายน้อยกว่าทุนก็ต้องขาดทุนนะคะ ขาดทุนเท่าไหร่เอ่ย ก็เอามาลบกันเนาะ ได้ สามร้อยห้าสิบ อ่ะ ส่วนข้อสุดท้าย ทุน สองพันหนึ่งร้อย บาท ขายไป สองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็จะได้กำไรนะคะ ได้กำไรเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ อ่ะ ขอโทษค่ะ สี่ร้อยสี่สิบ บาท สี่ร้อยสี่สิบ บาท อ่ะ ทีนี้แบบฝึกหัดหน้า สามสิบสอง นะคะ เขาให้เราแสดงวิธีทำแบบฝึกหัด ห้าจุดเก้า เอ่อ คุณครูจะแสดงเป็นวิธีคิดแทนนะคะ เพื่อที่มันจะได้เร็วนะคะ แล้วก็ได้คำตอบเหมือนกันเนาะ ถ้าวิธีทำเราก็ต้องมาบรรยายหลายบรรทัดนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แบบฝึกหัด ห้าจุดเก้า นี้คุณครูจะใช้เป็นวิธีคิดแทนนะคะ อ่ะ มาดูโจทย์ก่อนข้อแรก ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ต้องการขายให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าต้องขายพัดลมราคาเท่าใด และได้กำไรกี่บาทนะคะ อ่ะ มาดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อน เขาถามว่าร้านค้าต้องขายพัดลมเท่าใด อันดับแรก แล้วก็ถามถึงกำไรได้เท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่เขาบอกมา เขาบอกมาว่าพัดลมอะราคา หกร้อยห้าสิบ แล้วต้องการได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ะ keyword ตรงนี้เขาว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เราต้องหาออกมาให้ได้ว่ามันคือกี่บาทนะคะ เราจะได้กำไรเป็นบาทเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องคำนวณก่อนว่าได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าร้านต้องการขายให้ได้กำไร บรรทัดแรกก็เขียนเลย ต้องการกำไร วิธีคิด ต้องการกำไร อ่ะ ต้องการกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่ว่าพัดลมมันราคา หกร้อยห้าสิบ ก็เอาราคามาคูณกับกำไรที่ต้องการคือ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ อ่ะ บาท ทีนี้มาดูค่ะ ส่วนเป็น หนึ่งร้อย เศษเป็น หกร้อยห้าสิบ คูณกับ สี่สิบ ทีนี้ส่วนมันมี ศูนย์ สองตัว เศษก็มี ศูนย์ สองตัว เพราะฉะนั้นมันสามารถตัดทอนกันได้นะคะ ศูนย์ตัวแรกที่ส่วนตัดกับเศษ ศูนย์ที่ส่วนตัดกับเศษ อ่ะ จะได้เหลือ หกสิบห้า คูณกับ สี่ นะคะ หนูสามารถไปทดข้างนอกได้เลยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ ลองทดดูนะคะ ดังนั้น อ่า ร้านค้าได้กำไร ร้านค้าได้กำไร อ่ะ หกสิบห้าคูณสี่นะคะ ได้เป็น สองร้อยหกสิบ เนาะ ร้านค้าได้กำไร สองร้อยหกสิบ บาท อืม ต้องขายพัดลม ต้องขายพัดลม อ่ะ ทีนี้เรารู้กำไรเขาแล้ว เขาต้องได้กำไร สองร้อยหกสิบ บาท เพราะฉะนั้นเขาต้องขายพัดลมเท่าไหร่ล่ะ ตอนแรกเขาซื้อมา หกร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ อยากได้กำไรก็ต้องบวกเพิ่ม เอา หกร้อยห้าสิบ บวกกับ สองร้อยหกสิบ นะคะ เท่ากับ เก้าร้อยสิบ บาท ตอบเลยค่ะ ตอบ เวลาตอบเขาถามสองอย่าง เราก็ต้องตอบสองอย่างนะคะ เขาถามว่าร้านค้าต้องขายพัดลมราคาเท่าใด อ่ะ ก็ตอบไป ร้านค้า โอ้ย ละ สะกดผิดแล้วเนี่ย อ่ะ ร้านค้า ต้องขายพัดลม อ่ะ เก้าร้อย เก้าร้อยสิบ บาทนะคะ ตอบเลขไทย และเขาถามว่าได้กำไรเท่าไหร่ด้วย เราก็ต้องตอบด้วย ได้กำไร สองร้อยหกสิบ บาท โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ขุนซื้อหูฟังราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้นกล้า ขุนขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ขุนเขาซื้อมาปุ๊บ เอาไปขายต่อ ทำให้เขาขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาถามว่าต้นกล้าซื้อหูฟังราคาเท่าใดนะคะ ต้นกล้าซื้อหูฟังราคาเท่าใด เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหาว่าต้นกล้าเขาซื้อหูฟังราคาเท่าไหร่ เราก็ต้องดูว่าขุนเขาขาดทุนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือขาดทุนกี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนมาเลยค่ะ วิธีคิด ขาดทุน อ่ะ ไล่มาเลย ขาดทุนเป็นเขาซื้อมา แปดร้อยห้าสิบ บาท คูณกับเปอร์เซ็นต์ที่มันขาดทุนนะคะ คือ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ บาท ดังนั้น ต้นกล้า ซื้อ หูฟัง อ่า ทีนี้มาตัดทอนกันค่ะ ส่วนนะคะ มีศูนย์สองตัว เศษก็สองตัว อ่ะ ศูนย์ตัวแรกไปตัด ศูนย์ตัวบน ตัวล่างไปตัดตัวบน เหลือ แปดสิบห้า คูณสองนะคะ แปดสิบห้า คูณสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คุณครูจะไม่ทดให้ดูแล้วนะคะ ให้หนูไปทดเองเนาะ ดังนั้นเนี่ย เขาขาดทุน ขุนเขาซื้อมา แปดร้อยห้าสิบ เขาขาดทุนไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ต้นกล้าจะต้องซื้อหูฟังเท่าไหร่ ข้อนี้ถ้าขาดทุนก็ต้องเอามาลบกันนะคะ ต้นกล้าก็จะซื้อในราคาที่ถูกลงเนาะ อ่ะ แปดร้อยห้าสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ หกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ดังนั้นตอบ หกร้อยแปดสิบ บาท ใครไม่ทันก็หยุดคลิปไว้นะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ <coughs> ร้านค้าซื้อเตาอบราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าต้องการขายให้ได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าต้องติดราคาขายเตาอบเท่าใดนะคะ โจทย์ถามว่าต้องติดราคาเท่าใด แล้วต้องการเปอร์เซ็นต์ด้วย เอ่อ ขอโทษค่ะ ต้องการกำไรด้วย ต้องการกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เขียนมาเลยค่ะ วิธีคิดต้องการกำไร อ่า เอาราคาเตาอบตั้ง สี่พันเจ็ดร้อย คูณกับเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ เท่ากับบาท ศูนย์ที่ส่วนตัดเศษ ส่วนตัดเศษนะคะ อ่ะ ทีนี้เหลือ สี่สิบเจ็ด คูณกับ สามสิบห้า อ่ะ สี่สิบเจ็ด คูณกับ สามสิบห้า นะคะ ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท อ่ะ แสดงว่าเขาต้องการกำไรเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ดังนั้น ต้องติด ราคาขาย อ่ะ เท่าไหร่เอ่ย ก็เอา สี่พันเจ็ดร้อย บวกกับกำไรนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ อ่ะ หนูไปทดบวกมานะคะ จะได้เป็น หกพันสามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ต้องติดราคาขาย หกพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท อ่ะ ทีนี้ข้อสี่ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนะคะ ลองไปทำเองนะคะ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ลองหยุดคลิปก่อนแล้วทำเอง ลอง ถ้าทำเสร็จแล้วแล้วค่อยมาดูเฉลยนะคะว่าเราทำถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าเราถูกต้องแสดงว่าเราเข้าใจวิธีการคิดแล้วนะคะ เข้าใจ เอ่อ วิธีการหากำไรขาดทุนแล้วนะคะ ลองหยุดคลิปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆที่บ้านลองทำเองก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูมาเฉลยข้อสี่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เสร็จลองไปทำเองก่อน อ่ะ ข้อสี่นะคะ แม่ค้าขายหมูปิ้ง ลงทุนซื้อวัตถุดิบในการขาย สามพันเก้าร้อย บาท ขายหมูปิ้งได้กำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม่ค้าขายหมูปิ้งได้กำไรกี่บาทนะคะ ข้อนี้ถามถึงกำไร อ่ะ ได้กำไรกี่บาท เพราะฉะนั้นหาแค่กำไรพอ อ่ะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ ขายหมูปิ้ง ได้กำไร อ่ะ สามพันเก้าร้อย คูณกับ ต้องการกำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ อ่ะ บาท ตัดทอนนะคะ ส่วนตัดเศษ ส่วนตัดเศษ ศูนย์มันสามารถตัดกันได้เลยนะคะ ตัดทอนศูนย์ได้เลย อ่ะ ทีนี้เหลือ สามสิบเก้า คูณกับ สี่สิบแปด นะคะ ได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อ่ะ ดังนั้น แม่ค้า ได้กำไร หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ตอบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ข้อสี่ อ่ะ มาดูข้อที่ห้าต่อนะคะ ข้อที่ห้า ออมสินซื้อเสื้อราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ขายต่อให้ติ๊ก ขาดทุนร้อยละสิบ อ่า ขายต่อแล้วขาดทุนนะคะ ออมสินขาดทุนกี่บาท และติ๊กซื้อเสื้อไปเท่าใด โจทย์ข้อนี้ถามสองอย่างนะคะ คือขาดทุนแล้วก็ซื้อเสื้อไปราคาเท่าใดนะคะ อ่า บรรทัดแรกก็เขียนมาเลยค่ะ ขาดทุน ข้อนี้ขาดทุนก็ขาดทุนนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณกับเศษสิบส่วนหนึ่งร้อยเนาะ ร้อยละสิบคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับบาท อ่ะ ดังนั้น มาตัดทอนก่อนนะคะ ส่วนตัดเศษ ส่วนตัดเศษเหลือเท่ากับ สิบหก อ่ะ ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเลยเนาะ คือ สิบหก คูณ หนึ่ง ก็ได้ สิบหก นะคะ ดังนั้น ออมสิน ขาดทุน สิบหก บาท และติ๊ก ซื้อเสื้อไป อ่ะ ติ๊กซื้อเสื้อไปเท่าไหร่ก็เอา หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ลบกับ สิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ ตอบ ออมสินขาดทุน เขาถามสองอย่างก็ต้องตอบสองอย่างนะคะ ออมสินขาดทุน สิบหก บาท ติ๊กซื้อเสื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท อ่ะ โอเค นะคะ ได้แบบนี้ ข้อสุดท้าย ข้อที่หก ร้านค้าขายเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องหนึ่ง ได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุนของเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้เป็น สามพันสี่ร้อย บาท ร้านค้าขายเครื่องทำน้ำอุ่นราคาเท่าใดนะคะ อ่ะ ข้อนี้เขาถามถึง เอ่อ เครื่องทำน้ำอุ่นราคาเท่าใดเนาะ อยากรู้ว่าเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะฉะนั้นมันได้อะไรคะ ได้กำไรมา เราก็เขียนไปเลย วิธีคิดขายได้กำไร อ่ะ สามพันสี่ร้อย คูณกับ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับบาท อ่ะ ตัดทอนค่ะ เหลือ สามสิบสี่ คูณกับ สามสิบห้า ได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้กำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ดังนั้น ร้านค้า ขายเครื่องทำน้ำอุ่น อ่ะ ก็เป็น สามพันสี่ร้อย บวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เท่ากับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอบ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเคนะคะ ได้แบบนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า ครั้งหน้าให้เด็กเตรียม เอ่อ ไม้ครึ่งวงกลมไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบทใหม่กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ